ค่ะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ สีก็สดๆค่ะ วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ โป๊ยเซียนเป็นชั้นๆเลยค่ะ ย้อยเป็นพวงเลยนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำปุ๋ยสูตรง่ายๆบำรุงต้นโป๊ยเซียนค่ะ ให้ออกดอกตลอดทั้งปีดอกใหญ่สีสวยนะคะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีปุ๋ยขี้วัวนะคะ มีเปลือกไข่ มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ เร่งเขียวเร่งโต เร่งราก เร่งดอกค่ะ ปุ๋ยมูลวัวนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะใช้ขี้วัวเก่านะคะ ห้าถึงหนึ่ง ปีนะคะ หรือถ้าจะหมักก็ได้นะคะ หมักนี่ก็หมักง่ายๆค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ต่อ หนึ่ง ลิตรนะคะ ลดเลยค่ะ เจ็ด วันก็ใช้ได้แล้วนะคะ ในนี้เขาจะมีอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะมีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองค่ะ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม โบรอน ธาตุเหล็กสังกะสีนะคะ ซึ่งเร่งการเจริญเติบโตเร่งใบเร่งยอด เร่งราก เปลือกไข่นะคะก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะ มีกำมะถันนะคะ ซึ่งทำให้พืชผักของเราแข็งแรงโตเร็วเขียวงามค่ะ โดยเฉพาะไม้ดอกนะคะ เร่งดอกทำให้ดอกสีสวย และที่สำคัญป้องกันมดหนอนแมลงได้ด้วยค่ะ โมโนโซเดียมนะคะ ผงชูรส จะดีต่อระบบรากนะคะ ทำให้รากฝอยหาอาหารได้ดีค่ะ ทำให้พืชโตเร็วเขียวงาม เป็นการกระตุ้นให้การออกดอกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เปลือกไข่นะคะ คุณผู้ชมควรที่จะนำไปล้างก่อนนะคะ ล้างไข่ขาวออกนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะ สีเขาก็จะซีดลงแบบนี้นะคะ จะทำให้กรอบแล้วก็มีสารกำมะถันนะคะ ออกมาเพื่อกำจัดพวกหนอนแมลงต่างๆ แล้วก็บำรุงให้พืชผักของเราแข็งแรงเร่งดอกได้ด้วยค่ะ ใช้ ห้าถึงสิบ ฟองขึ้นไปนะคะ ตำให้ละเอียดหรือว่าคุณผู้ชมจะนำไปบดก็ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เทใส่ภาชนะอันนี้แม่จิ๋มตำไว้แล้วนะคะ ใช้ประมาณ สามสิบ ฟองนะคะเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมมีมากกว่านี้ก็ใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ทำไว้ทีเดียวไว้ใช้ครั้งต่อไปได้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็เติมด้วยชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเต็มช้อนก็ได้ค่ะประมาณนี้นะคะ น้ำปุ๋ยสูตรเร่งดอกนะคะ ดอกใหญ่สีสวยไปใช้กับโป๊ยเซียนได้เลยค่ะ ใช้กับไม้ดอกชนิดอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ คุณผู้ชมนำหาขวดโหลใส่ไว้ก็ได้ค่ะ เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปค่ะ เดี๋ยวนี้เราไปใส่โป๊ยเซียนกันเลยค่ะ โป๊ยเซียนแคระค่ะ คุณผู้ชมออกดอกตลอดเลยนะคะ เป็นชั้นๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ เขามีหลายชั้นมากเลยนะคะ ดอกต่อกันค่ะ แตกยอดแตกใบเป็นพุ่มสวยงามนะคะ ก่อนที่เราจะไปบำรุงนะคะ เรามารู้ความหมายของโป๊ยเซียนกันนะ คนโบราณเชื่อกันว่านะคะ บ้านใดนะคะ ที่ปลูกโป๊ยเซียนไว้ในบ้านนะคะ จะนำความโชคดีโชคลาภนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ มาสู่ผู้ปลูกและคนในบ้านนะคะ เพราะว่าโป๊ยเซียนเขาจะเป็นไม้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายค่ะ หรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ สูงขึ้นค่ะ และสามารถปกป้องคุ้มครองผู้ที่เป็นเจ้าของและครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสงบสุขค่ะ เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนนั้นนะคะ เป็นตัวแทนของเทพเจ้าแปดองค์ค่ะ ที่คอยคุ้มครองมนุษย์ให้สงบสุข และมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ โอ้ความหมายดีมาก รีบไปหามาปลูกเลยนะคะ ชมต้องการที่จะให้ออกดอกตลอดเลย บำรุงด้วยสูตรนี้กันเลยนะคะ กระถางละหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยค่ะ กะกะเอาก็ได้ค่ะคุณผู้ชม โรยเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าเราให้บ่อยๆให้เขากินได้นานๆนะคะ กินเรื่อยๆ บำรุงต้นบำรุงใบค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ สูตรนี้ใช้ดีนะคะ ใช้ได้กับพืชผักเกือบทุกชนิดเลยค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็รดน้ำตามเลยค่ะ เพื่อให้ละลายนะคะ ปุ๋ยลงสู่พื้นดินสู่รากนะคะ ต้นโป๊ยเซียนเราก็จะดูดซึมสารอาหารที่ให้ไปนะคะ ไปใช้ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ ก็จะแตกยอดแตกใบออกดอกให้เราแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถให้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ได้ทุกๆเจ็ดวันค่ะ หนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือไม่ก็เดือนละสองครั้งค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ต้นนี้นะคะ สวยงามมาก อันนี้ดอกเขาร่วงโรยไปเยอะแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังสวยงามอยู่นะคะ นี่เป็นชั้นๆเลยค่ะ ย้อยเป็นพวงเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกออกรอบต้นเลยนะคะ ดอกไหนที่แห้งร่วงโรยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เอาออกเลยค่ะ เพราะว่าดอกเขาจะเป็นชั้นๆแล้วก็เยอะนะคะ เวลาแห้งนี่ก็เอาออกเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่เป็นที่หลบซ่อนของพวกมดแมลงต่างๆนะคะ ที่สาเหตุเกิดส่วนมากโรคนะคะ ของเขาก็คือจะเป็นพวกเพลี้ยแป้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยสูตรนี้เลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะถึงสองช้อนโต๊ะต่อต้นต่อกระถางค่ะ ถ้ากระถางเล็กๆแบบนี้คุณผู้ชมก็ใส่แค่ช้อนเดียวก็พอค่ะ ตามด้วยปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อต้นต่อกระถางเช่นกันค่ะ โรยรอบๆเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมรดน้ำตามเลยค่ะ เพื่อเป็นสารละลายนะคะ ให้ปุ๋ยลงไปสู่รากได้เร็ว และต้นโป๊ยเซียนจะได้นำมาใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นและเร็วนะคะ ก็จะทำให้ต้นเขียวงามแบบนี้เลย ออกดอกเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ และนี้จะเป็นอีกกระถางหนึ่งค่ะคุณผู้ชม จะคนละพันกันนะคะ ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเราใช้บ่อยๆนะคะ บำรุงบ่อยๆ โป๊ยเซียนของเราก็จะออกดอกให้เราเยอะๆตลอดทั้งปีแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้นะคะคุณผู้ชมออกดอกรอบกระถางเลยนะคะ ดอกเยอะมาก ถ้าเราหมั่นดูแลบำรุงรักษานะคะ รดน้ำพรวนดินเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราก็จะได้โป๊ยเซียนนะคะใบเขียวงามมากเลยเห็นค่ะ ดอกก็เยอะไว้ให้เราได้ชื่นชมแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เคล็ดลับง่ายๆสำหรับการเลี้ยงโป๊ยเซียน คือต้องปลูกหรือไม่ก็วางไว้ในที่มีแดดส่องถึงแบบนี้นะคะ ถึงจะออกดอกให้เราได้ตลอดค่ะ คุณผู้ชมนำวิธีนี้ไปใช้บำรุงไม้ดอกได้เลยนะคะ เป็นปุ๋ยสูตรง่ายๆนะคะ ที่ใช้บำรุงดอกค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ